ตอนนี้เราอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีศาลายานะคะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ ที่เท่าไหร่ ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ โอ้ น้องหวีดเดิมนี่หว่า ถึงว่าทำไมเสียง อืม ตอนนี้ยังไม่ให้สัญญาณออกจากค่ะ ถ้าจะให้สัญญาณออกจะได้ยินเสียงระฆังนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเลย เมื่อกี้ก็เราก็สวนกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งที่ ก่อนจะเข้าสถานีศาลาธรรมศพนะคะ ก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งกำลังเข้า เราออกมาแล้วค่ะ ถ่ายไม่ได้คงเยอะ เริ่มเลย อะไรนี่ ขอวีดีๆได้ไหมคะ ขบวนที่สอง คะ หลงวิวค่ะ หลงวิว นั่นพี่เขาบอกอะไรกูมองไม่เห็น มาสามตู้ตุนๆนะคะ น้องโอ้ยคันหลังบิดลั่นมาก หนึ่งสองสามหนึ่งนะ เอาแล้ว เอาแล้ว เมื่อกี้พี่แกพูดว่าอะไรวะ <chuckles>